สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของแม่หมวยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปรับลูกชายมาค่ะ เลิกเรียนก็จะงอแงไม่ยอมไปอาบน้ำนะ ก็จะดุไปหนึ่งกรุบจ้า หลังจากนั้นก็ไปอ้อนคุณย่าตำส้มตำแล้วก็ทอดหนังไก่มาให้ทานนะคะ กินส้มตำเก่งมาก จกเก่งมากเลยนะทุกคนดูค่ะ ก็พริกประมาณ 4 เม็ดนะ หลังจากนั้นแม่ก็พามาตัดผมร้านประจำนะคะ เปลืองกว่าพ่ออีกค่ะ เดือนนึงตัดสองครั้งนะ ก็คนมันหล่อทำไงได้นะคะ น้องเป็นคนที่เรื่องมากมากเลยนะ ต้องตัดผมก่อนสอบนะคะ เพราะว่าน้องซันเดย์จะสอบปิดเทอมแล้วค่ะ อีกทีก็คือตอนเช้ามาส่งไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแม่หมวยก็จะมาแต่งหน้าค่ะ วันนี้มีธุระนะคะ ไปข้างนอกนะ ทาครีมทาอะไรไปเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแม่หมวยแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ ก็คือตามความถนัดของเราเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างหุ่นไม่ดีอวบนะ เป็นสาวอวบนะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ จะใส่ชุดไหนเราก็รู้สึกว่าเราชอบนะคะ โชคดีก็คือทารองพื้นอะไรก็ได้นะคะ บลัชออนของแม่แตงขโมยมาค่ะ แต่งตามสไตล์ของเราเลยค่ะ ลิปนี่ก็คือใช้ดีมากเลยเธอ หู 20 ก็คือเลิศปังไม่ไหวนะ น้ำหอมเจ้านายซื้อให้ก็คือประหยัดใช้มากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างจ๊ะ finish look วันนี้พอได้ไหมคะ ให้คะแนนหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาดื่มกาแฟนะคะ แก้วใหญ่ๆไปเลยค่ะ ลูกชายถามว่าแม่วันนี้ทำไมต้องแต่งตัวแต่งหน้าสวยด้วย งงมาก แม่ก็เลยบอกว่าแม่ทำธุระนะ วันนี้แม่ก็เลยต้องแต่งหน้า ก็ให้แม่แต่งหน่อย เดี๋ยวป๊าป๊าก็มีแฟนใหม่ หลังจากนั้นเราก็จะไปซื้อของที่ตลาดนะคะ แม่ค้าขายไข่บอกว่าวันนี้มาแปลกนะคะ ทำไมจัดเต็มจัง ได้ลูกชิ้นมาสองไม้นะคะ แต่เขากินข้าวไปแล้วนะทุกคน แล้วแม่ก็ว้าไปทำอาหารนะคะ วันนี้ก็มีกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ ไก่ทอดของคุณย่าน้องซันเดย์นะ แล้วก็มีฝรั่งโลละ 20 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อาหารเย็นวันนี้จะมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ หมวยก็จะทำแบบนี้นะคะ เป็นบางวันนะ ว้ามาอีกทีป๊าป๊าเลิกงานมาแล้วค่ะ ดูเหนื่อยๆนะคะ ก็แวะไปดูลูกชาย ลูกชายก็นอนหลับเรียบร้อยแล้วค่ะ ปู่ไม่อยู่ทานข้าวนะ จะไปบ้านเพื่อนค่ะ วันนี้ก็ทานกันสามคนนะ มีคุณย่าแล้วก็ป๊าป๊าแล้วก็แม่หมวยนะคะ น้องซันเดย์หลับเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาก็คือเลิศมากเลยนะคะ ว่าไม่ได้นะ กับข้าวทุกอย่างก็คือหมดเรียบร้อยเลยนะ แต่แม่หมวยลืมถ่ายมานะคะ จากนั้นก็คือมาล้างเลยค่ะ กินเสร็จแล้วก็ล้างแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ